โอ้โหเรียบร้อย
มาแววมาแวว หูเปล่า หูเปล่า โอ้ไม่ขันอีกนกต่อก็ อะไรวะ
ไอ้ปูดเยอะจริง
เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยนกต่อก็ไม่ขันโอ้ย เอาเลย นะเสียงโตๆนะ โอ้กระทุ้งอีกแล้ว
โอ้โหปูดเยอะ ปั๊บ เล็งแล้ว เล็งแล้ว หนึ่ง
ล็อกเป้า
สอง
มันโดดหนีเขาทำไม
นกเยอะว่ะแต่ปูดเต็ม
<laughs> เอาหูขึ้นกระโจมแม
ไม่
่ เอาละได้ใจละงานนี้ แต่นี้แหละเต็มกราฟ
โอ้ไปพาดสายมันยืนยากอ่ะแท่นเดียวอ่ะ เล็ง เล็งแล้ว เดี๋ยวของเราไอ้ปูดอ่ะ
อ่ะขึ้นที่เก่าอีกอ้า
เฮ้ย
โหน่าดู
ขึ้นบ่อยขย่มไปแล้วนะ
ไม่มีปัญหา จูนมาดี ตอนนี้เนี่ยเต็มลำ
นี่นกอยู่เนี่ย
นะขึ้นที่เดิมอีกแล้ว อันแน่เอาเฮ้อะมึงลองได้
ขึ้นตรงหลังตะปิงอะ
ใช่
เฮ้ยเห็นเนี่ย
เอาเลย
เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
<laughs> ชอบเหรออะไรเงี้ยชอบเหรอข้าก็ชอบ
มาอยู่ตรงตะปิงอะเรียบร้อย
ลองดูก่อนไงว่ามันลั่นเปล่าวะ มันลั่นเปล่าวะ
เฮ้ยมาแล้วตัวใหญ่ เฮ้ย แต่รุ่นนกก็จะลุ้นเสียวปูดก็เสียว
อืม นั่นแหละ
นี
นั่นแห่ละโอ้โหไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นชานหลังเรียบร้อยจ้ะ อย่าเลยสปริงนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวรู้เลยอะ
เฮ้ย
อันแน่
วิชาการเยอะว่ะ
สุดยอด แสดงว่าไม่ค่อยมีใครเล่น
เออ
เดี๋ยวเต็มลำจนได้เนี่ย สองรอบแล้วไม่ไม่ลั่นสักที
นกอะไร
เนี่ยขึ้นขันไข่อีกแม่น่าดู
เฮ้ย
อันแน่ มันไม่เบานะเนี่ย
โอ้มีลูกตำลึงไอ้ว่าวกวนว่ะ เฮ้ยโอ้โหวิชาจริงๆเอาฟุ่มไปแล้ว
อือหือ กลับมาเยอะ
เฮ้ย ไม่ลงอ่ะ
อืมนิดเดียว
ทำไมนะไม่เตะอ่ะ
เดี๋ยวแตะ
เตะ
อืม เดี๋ยวแตะจนได้ ถ้าเข้าอ่ะ
อืมไปเหยียบเลย
งูนั่งมีอ่ะ
แสดงว่ายังยังมีแรงบินตรงนี้อยู่
เฮ้ นั่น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  อ้าวเจอลูกนี้จะเหลืออะไรแล้ว
ไปเลย
อ้าวเจอลูกนี้จะเหลืออะไรแล้ว
ไปเลย
อ้าวเจอลูกนี้จะเหลืออะไรแล้ว
ไปเลย
<laughs> เรียบร้อย ไอเสียงใหญ่
เสียงย่อยอยู่ที่นะ เนาะโอ้มาแล้วนะ
อืม
โอ้ใช่เลย
ตัวตัวคารมหรือ
อืม
พุ่งมา
ใช่เลย
เห็นคอนเปล่า เห็นแล้วก็จับซะ เถิบมาเถิบมาเถิบมา กระแสะกระแสะกระแสะเข้ามา อืม
เดี๋ยวถ่าย
มาอีกมาอีก
ถ่ายไอ้เสือสิงกระทิงแรดแป๊บ
<laughs> เถิบมาเถิบมาเถิบมา นั่นแหละสวยงามมาอีกมาอีก
นะครับ ของอาจารย์
มาใกล้ๆมาใกล้
นกเขาใหญ่อุทัยธานีกำลังร่วมครับ นะครับนก อันนี้เสือสิงกระทิงแรดอยู่นี่ครับ
ๆเอาสวยถ้ามาทางนี้สวยเลย สวยเลยทางเนี้ยหูหน่อย เออ คุยชุดอีกชุด
ใช่ไหมเนี่ย
คุยชุด หูก่อนหูก่อน อ่ะไม่คูก็ไป ไปเลย
มาจะถึงแล้วครับ
เดี๋ยวจับใส่ให้ดูเดี๋ยวค่อยดู
อีกตัวไม่ออกมาดิ
จับใส่จับใส่ โดดเพราะรถนี่แหละ
<laughs> เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป
จับใจดีเด้อ
จับใส่ให้เหมาะเลยอะ จับใส่สักทีสิ จะเงยยังไงเราขอยืดคอยาว ไม่มีอะไรแล้วขึ้นได้
นกเยอะนี่หว่า
อืม ไม่ได้มาเล่นนาน
แล้ววันก่อนเรามาไม่ได้ยินนะคารมสองตัวเนี่ย
ใช่ หลังเหลนะมึงจะเอาตัวไหนมึงเลือกเอ้ย
ไม่หนุนไม่ฟังเลยของเรา ถ่าย หมกมดแดงไหมมันไม่ให้เอาต่อแล้วป่ะ เมื่อกี้ยังบอกไม่ห่วง เฮ้ยมดแดงจังหวะใต้คนแล้ว
โอ้โหมดแดงอยู่ไม่ได้
โอ้โห
บักเอฟเลย
ใช่เลยมีเสียงกลางบ้านเขาเนี่ยตัวนึง ควายหัวทิ่มเลยวะ
อืม
โอ้โห ตัวนู้นน่าจะมาหน่อยวะเพมั้งไอ้ตัวนู้น
อืม สงสัย
จำไว้จำไว้วันหลัง
จะไปจะไป นิ่งแล้วแหละ
เออ ไม่ใช่มาแอบเดินอยู่นะ
มันมองอะไรวะ
ใช่ดิ นั่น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 
ชอบนกเงียบนี่วะ
ไปที่ไปที่ สายไฟมันร้อนเด้อ
อืม
นั่นรถก็มาจัง นั่น
เออ
ราคาก็กลัวครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าหากันนะ ภาคมวยไทยที่
<chuckles>
จับ นกมันกลัวอะไรนะคอยาว
ไม่รู้
นะนะเอาเลยเอาเลย
นั่นไง
ใครก็ได้
นั่นนั่นนั่น
ไปจับโยนที
ไปจับใส่ให้หน่อยครับ
อันนี้อันนี้ ตัวเมียก็เรียกอีกแล้วไอ้ ไอ้เอาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วที
มับ ตัวเมียก็เรียกอีกแล้ว ไอ้ ไอ้เอาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วที
มับ ตัวเมียก็เรียกอีกแล้วไอ้ ไอ้เอาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วที
มับ เกือบไปจาน
สวย
โอ้สู้ว่ะ
อ่างวะ
นั่น
อ่างวะ
นั่น
อ่างวะ
นั่น ฮึ